โอ้โห เห็นแล้วโคตรสยอง ยุบยับยุบยับ ขนลุกขนพอง ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้แชร์โพสต์ ตัวอะไร เราก็เลยลองเข้าไปดูในคอมเมนต์ของคนที่มาตอบกันนะคะ ก็มีคนมาตอบว่า เป็นตัวด้วงลายจุด ด้วยความที่เราอยากจะรู้ ต่อมอยากรู้ก็ทำงาน เราก็เลยต้องเข้าไป search Google เพื่อค้นคว้านะคะ ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใช่ไอ้เจ้าด้วงลายจุดหรือเปล่า ก็เลยได้ข้อมูลมาตามนี้นะคะ มันคือเจ้าด้วงดอกไม้จุดดาวใหญ่ ชื่อค่อนข้างจะยาวนะคะ เราก็เลยเข้าไปดูที่เพจหนึ่งนะคะ เว็บหนึ่ง เป็นด้วง .com นะคะ เขาก็ได้บอกไว้ว่ามันเป็นด้วงดอกไม้จุดดาวใหญ่ พบกินชมพู่สุกในกรุงเทพเป็นด้วงดอกไม้ที่น่าเพาะเลี้ยงได้ไม่ยาก แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเพาะเลี้ยงทำอะไรนะคะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ ก็เป็นข้อมูลนะคะ มันคือด้วงลายจุดนั่นเอง หรือด้วงดอกไม้จุดดาวใหญ่นั่นนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมข้อมูลวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ